สวัสดีครับ ผมเป้วีออสมือสองนะครับ มีรถสวยๆหนึ่งคันมาให้อีกแล้วครับคุณผู้ชม คันนี้นะครับเป็นตัว Mid ตัวรองท็อปปี สิบเก้า นะครับ ย้ำว่าปี สิบเก้า และเป็นตัวสีขาวด้วย สีขาวโทนในสีดำบอกเลยสวยคุ้มหล่อๆ ไมล์แค่แสนเดียว และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ออปชั่นให้มาคุ้มมากๆนะครับ จะคุ้มแค่ไหนนะครับ ผมบอกเลยว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเป้พาดูนะครับ Vios คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าของเขานะครับ ถ้าเป็นตัว E จะได้เป็นไฟหน้า multi นะครับ แต่นี่คือตัว Mid ตัวรองท็อปได้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟลูกแก้วแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับไฟ daytime เป็น แอล อี ดี แบบนี้มีมาให้นะครับ สวยคุ้มสเปคน่าใช้นะครับ ไฟตัดหมอกก็มีให้เช่นกัน พร้อมไฟ daytime นะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ สีขาวตัดกับกระจังหน้าที่เป็นสีเทาดำเมทัลลิกแบบนี้สวยลงตัวทะเบียน สองสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับเอ้ยสองสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ รถเพิ่งเข้าสภาพนี้ผ่อนแค่ หกพันสามร้อย และแม็กนะครับ แม็กสภาพเอี่ยมมากไม่เคยขึ้นฟุตบาทเลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับ สภาพเดิมๆ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ ซื้อรถกับเป้นะครับ บอกเลยว่าเหมือนมีช่างนะครับ ไปเช็ครถให้ตรวจรถให้นะครับ เพราะผมเช็คทุกจุดทุกอนูนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้รถสวยไม่รถดี ผมไม่ขายให้นะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ให้เสียชื่อเป้แน่นอน เพราะเป้นะครับ เป็นฝ่ายนะครับ ฝ่ายตรวจรถมาก่อนนะครับสกรีนรถให้ลูกค้าทุกคันต้องได้เกรด A นะครับ ดิสเบรกเนี่ยเอามือลูบดูนะครับ สภาพนะครับไม่มีรอยสึกใดๆทั้งสิ้นแสดงว่าเบรกเนี้ยยังใช้ได้อีกนะครับ แล้วก็มาส่องดูนะครับ นี่ผ้าเบรกมันจะเหลืออยู่นะครับ นี่ครับเหลืออยู่อีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้อีกประมาณ สอง ปีนะครับ สอง ปีค่อยเปลี่ยนนะครับ อ่า แล้วก็แม็กเนี่ยเป็นลายใบพัดแบบนี้เลยนะครับ แม็กลายใบพัดคู่หน้าดิสเบรกนะครับ และนะครับ Vios ตัว Mid นะครับ จะได้ต่างจากพวกตัว E ก็คือนะครับ คู่หน้าเนี่ยไปได้ดิสเบรกใช่ไหมนะครับถ้าตัว E ได้ได้หลังเป็น drum นะเดี๋ยวเขาว่าตัวนี้เป็นตัว Mid นะครับ ล้อหลังก็ได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับ อ่า นี่แหละครับคือข้อดีนะครับ ของตัว Vios ตัว Mid นะครับ และนะครับที่สำคัญมีออปชันอื่นให้อีกนะครับ กระจกไฟฟ้าเหมือนกันมีมาให้นะครับ กระจกเดิมเทอมแท้สีนะครับ สีเป็นสีขาวนะครับ โทนเป็นสีดำนะครับ ขาวตัดดำหล่อๆอยู่แล้วนะครับ กระจังหน้าต่างเดิมแท้ไม่มีชนนะครับ สภาพนี้บอกเลยว่าการันตีให้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมสีเดิมนะครับ คันนี้ยังไม่ล้างขัดสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียงใสๆสีเดิมนะนี่คือสีเดิมโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ารถที่โดนชนมาจะไม่ใช่แบบนี้นะ ผมบอกกันเลยนะครับ ตรวจเช็คแบบละเอียดนะครับ ดูคลิปนี้ช่องนี้จบนะครับ ได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าพับได้ตัดกับโทนสีดำด้านแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ สีแดงๆแบบนี้กระพริบกลางคืนเห็นเด่นชัดนะครับ พร้อมกับฟิล์มนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะ เบอร์ สี่สิบ นะครับ กรองแสง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หูจับเนี่ยเป็นโทนเดียวตัวรถเลย รถสีขาวนะครับ พร้อมกับแม็กลายใบพัดนะครับ แม็กลายใบพัด นะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ สวยน่าใช้นะครับ และผมบอกเลยว่ายางเนี่ยสะพานยางเหลือเต็มนะครับ แบบนี้ยางนะครับ กดดูนะครับนี่ไม่แข็งกระด้างแบบนี้นะครับ ยางใช้ได้นะถ้ายางแข็งกระด้างเนี่ยเวลาขับขี่มันจะลื่นนะครับ แต่แบบนี้ไม่แข็งนะโอเคใช้ได้สะพานยางเหลือเยอะเลยนะครับ ยางนะครับของ Bridgestone คันนี้ใช้ได้อีกนะครับ เพราะยางอันนี้ปี ยี่สิบสาม นะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้าอ่าใช้ได้อีกประมาณ สาม ปี สี่ ปีนะครับ ค่อยเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าใช้ถนอมก็ใช้ไปอีก สี่ ปี ห้า ปี แต่ผมแนะนำว่า ขับครบ หมื่น โลนะครับ เข้าศูนย์บริการทั่วประเทศตรงไหนก็ได้ เข้าอู่เข้าอู่กับยาง หกสิบ บาทครับ ล้อละ หกสิบ บาทนะครับ กับยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อสักทีหนึ่งนะครับ หนึ่ง ปีนะ ปีหนึ่งครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อสักทีหนึ่งนะครับ จะได้แบบว่าพวงมาลัยไม่กินซ้ายไม่กินขวานะครับ ซุ้มล้อป่องล้อสภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมหมดเลยนะครับ Vios นะครับ สักคันเอาไปใช้นะ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่กว้างนะครับ กว้างเครื่องได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ขับสบายเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ เป็นโอเป็นอาร์คเดิมหมดทุกจุดนะครับ เป็นโอเป็นอาร์คเดิมหมดทุกจุดนะครับ ผมบอกเลยว่าผมขายรถเนี่ย ผมก็ เรียกว่าไม่ได้ขายแล้วกัน เรียกว่าแนะนำนะครับ ถ้ารถมันเดิมมันดีก็ขายให้นะครับ ถ้าไม่เดิมไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับ ก็อย่าไปซื้อนะครับ เป็นโอเป็นอาร์คนะครับ เดิมนะครับ แบบนี้เดิมนะ เดิมๆคมๆนะครับ เรียงสวยธรรมชาติเลย โอเคนะครับ ผมพาเช็คแบบละเอียดทุกจุดนะครับ ถ้าไม่เดิมไม่ดีก็อย่าซื้อนะครับ ผมบอกเลย อ่ะ พาดูไปทีละจุดนะครับ เป็นอาร์คเรียงสวยธรรมชาติคมๆแบบนี้นะครับ สวยคมตรงปกนะครับ ราคาแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ป้ายแดงนะครับ หกเจ็ดแสนนะครับ ก็ เป็นรถที่หนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าซื้อมือสองคุ้มกว่า ต่อให้ผ่อนนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผ่อนนะครับ ก็พันหกพันกว่าบาทผ่อนเบาๆนะครับ ผ่อนเบาๆนะ ผ่อนเบาๆสบายๆชิวๆนะครับ Vios เป็นรถตัวเลือกที่น่าสนใจ น่าซื้อ น่าใช้นะครับ น่าซื้อ น่าใช้นะครับ ใครหาอยู่นะ ทักมาหาเป้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาปิดนะ รู้สึกว่าเก็บยากนะครับ มันต้องเก็บสองมือนะครับ รถสเปคนี้นะครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ประตูประตูปิดได้ไม่มีตกนะครับ ไฟท้ายแดงๆใสๆหล่อๆแบบนี้ กล้องถอยมีให้เซ็นเซอร์มีให้ครบเลยนะครับ คันนี้นะครับ เดิมทั้งคันนะครับ เดิมทั้งคันเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ Vios ตัวนี้ทักมาโทรมานะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ตัวรองท็อปนะครับ สเปคเหมือนตัวท็อปเลย ไม่ต่างกันเลยนะครับ ต่างแค่ push start แค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับ ISOFIX คาร์ซงคาร์ซีทมีให้เบาะหนังนะครับ เบาะหนังคุมโทนสีดำโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับ ออปชั่นภายในนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ แอร์แบ็กมีให้ซ้ายขวาจอมีให้นะครับ จอจอทัชสกรีนแบบนี้พร้อมกล้องนะครับ แอร์ออโต้อ่ะสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ทติดเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าที่วางแก้วน้ำแก้วแฟมีให้ ไมล์แค่แสนเดียวนะครับ ไมล์แสนเดียวเท่านั้นนะครับ ไมล์ก็บอกเลยว่ารถเราไม่มีกงไม่มีกออยู่แล้ว เราก็คัดแต่รถสวยมาให้นะครับเบาะคู่หน้าเป็น bucket seat แบบนี้เลยเบาะนะครับ อุ้มสรีระอย่างดีนะครับของคนขับนะ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ นี่กระจกกระจกเนี่ยปรับได้ไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ พร้อมกับเนี่ยตัวตรงนี้เป็นแผง control นะครับ เอาไว้ control กระจกนะทั้งหมดเลยนะครับอ่ะ สภาพภายในหลอดนี้แล้วนะครับอ่ะมาดูนะครับ มาดูนะครับกล้องหลังก็มีให้พร้อมจอด้วยนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงอ่ะมาดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องของ Dual วี วี ที ไอ นะครับ อัตราการกินน้ำมันอยู่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ สภาพเดิมๆสีเดิมนะครับ ชุดไฟกรองแกกรองแอร์กรองอากาศต่างๆ เดิมหมดเลยนะครับอ่ะเครื่องเดิมนี่เงียบปกติอย่างนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าสวยซื้อได้นะครับ หัวนงหัวน็อตต่างๆสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ สวยเดิมนะครับซีซิลิโคนต่างๆ เนี่ย เดิมหมดนะครับ สภาพเดิม อ่า โครงสร้างรถเดิมหมดนะครับ แบบนี้สวยซื้อได้นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าแต่อีกจุดหนึ่งที่ควรดูนะครับ คือด้านท้ายนะครับ ควรดูฝาท้ายด้วยว่าโดนชนท้ายมาหรือเปล่า ต้องตรวจเช็คให้ละเอียดก่อนซื้อนะครับ ตรวจเช็คไม่ละเอียดบอกเลยว่าอย่าซื้อนะครับ เพราะเราซื้อรถสักคันเอาไปใช้นะครับ ต้องตรวจให้หมดนะครับซีซิลิโคนเดิมนะครับ แบบนี้ไม่แตกไม่อ้าไม่ร้าวถ้าโดนแบบมันเจอแล้วอ้าเงี้ยหรือคดงออย่าไปซื้อขาดนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับซีซิลิโคนต่างๆเดิม ฉนวนความร้อนอยู่ครบนะครับ ผมบอกเลยว่าแบบนี้ก็สภาพเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นข้างสึกหรอแล้วกันนะครับนี่เป็นตรงเป็นอาหัวลงรองลงน้ำเดิมหมดเลยนะครับ แล้วแกะตรงนี้ดูนะครับ มีคดมีงอไหมไม่มีนะครับ มีรอยคราบฝุ่นคราบฝุ่นเดี๋ยวผมล้างนะเพราะรถเพิ่งเข้านะครับ แบบนี้ผมบอกเลยว่าสเปคนี้คุ้มๆนะครับ รีบเลยนะครับ ใครรายได้สักหมื่นสี่หมื่นห้าขึ้นไปก็รีบจัดรีบจองนะครับ โทรหาเป้เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นเรียกว่าเป็นแผ่นเก็บเสียงนะ เก็บเก็บเสียงเข้ามายันตัวรถนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าใครไม่รู้นะครับ ไป search หาดูได้เลยนะครับ เขาออกเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มีซ่อมใดๆนะครับ นี่เม็ดโอเม็ดน้ำเดิมซิลิโคนเดิมหมดนะครับ มีแต่ฝุ่นเท่านั้นนะครับที่เข้ามาได้ อ่า ก็ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ แกะดูนะครับ นี่ ไปทงไปท้ายสีข้างในเดิมหมดนะครับ สี่ หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ อยู่ครบนะครับ นี่เห็นไหม เดิมนะครับ นี่ครับ เดิมหมดเลย แกะดูทุกจุดทุกอนูนะครับ นี่ครับ ถ้าไปจ้างช่างตรวจนะครับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ เขาตรวจรถให้ลูกค้าหรือให้คุณนะครับ คุณต้องเสียเงินให้เขานะครับ แล้วก็ ไม่รู้ด้วยว่าเขาตรวจดีแค่ไหนนะแต่แต่กับเป้นะ ซื้อกับเป้บอกเลยว่าเป้ตรวจให้นะครับ ฟรีนะครับ ตรวจให้ฟรีนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ดูแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ได้ทั้งความรู้ไปด้วย ได้รถสวยๆไปใช้ด้วยนะครับ อยากได้ Vios ตัวมิดปี สิบเก้า สวยๆ แบบนี้ทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้นะครับ อนุมัติรับรถได้เลยภายหนึ่งชั่วโมง และที่สำคัญนะครับ รถเพิ่งเข้าคันนี้นะครับ ไมล์แสนเดียวกับออปชั่นที่ได้กล้องถอยพร้อมจอกระจกไฟฟ้า ชุดเบรก เอ บี เอส ล้อคู่หน้าดิสเบรกล้อหลังดิสเบรกนะครับเป็นตัว mid ตัวรองท็อปนะครับ คุ้ม มากๆนะครับ คุ้มมากๆ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมหานคร อยากได้รถอยากได้รถนะครับ บอกเลยนะครับว่าโทรมาเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ และไลน์เดียนล่างผมทิ้งไว้หมดแล้วนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจไปนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็รถสไลด์ก็ส่งได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับ สวยตรงปกการันตีให้เลยนะครับ ผมการันตีว่าคันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามผ่านเลยนะครับ ผ่านผ่านผ่านนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักไม่พลิกคว่ำรถไม่มีกลับสีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจคันนี้ทักมาโทรมาหาเป้ มีโปรดีๆโปรเด็ดให้ กล้องหน้าแถมให้ คิ้วกันศาสตร์แถมให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดเลยนะครับ คันนี้ใครสนใจรีบทักรีบโทรหาเป้ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับ Vios ที่สวยตัวรองท็อป หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดห้า ตัวมิดคันนี้นะครับ ปีสิบเก้า ขอกราบลาทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ